اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد، والقلوب تذوب كأن الليلة عيد.
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ 02-1846810 0818129615 สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการมุสลิมไทม์ซึ่งเราพบกันเป็นประจำนะครับและวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับถือว่ารายการของเรานั้นอยู่ในช่วงของรอมฎอนแต่ว่าเป็นช่วงสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับของรอมฎอนเพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำอิบาดะห์การขอดุอาของเรานะครับขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงโปรดรับการทำงานของเราท่านผู้ชมครับรายการของเรายังมีความห่วงใยอย่างต่อเนื่องและวันนี้ในช่วงห่วงใยด้วยใจรักเราจะไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนพร้อมๆกันครับช่วงห่วงใยด้วยใจรักด้วยความห่วงใยจากรายการมุสลิมไทม์ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย วันนี้ทีมงานเราพาท่านผู้ชมมาที่โรงเรียนมุสลิมวิทยาคารคลอง 19 บางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราวันนี้เรามาเยี่ยมเยียน คุณฮาวอสุมาลี หญิงชราวัย 75 ปีอาศัยอยู่กับลูก 9 คนซึ่งเป็นหญิง 5 คนและชาย 4 คนส่วนสามีของเธอนั้นเสียชีวิตไปแล้ว เธอเล่าให้เราฟังว่าถึงแม้ว่าเธอจะอายุมากแล้วก็ตามแต่เธอก็ยังพอที่จะรับจ้างเหลาเบ็ดตกปลาซึ่งเป็นค่าจ้างที่เธอได้วันละ100 บาทซึ่งก็ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในครอบครัว เพราะเธอยังอยู่กับหลานอีกหลายคน
อาชีพอะไรครับตอน
อาชีพโต๊ะก็รับจ้างทั่วไปอ่ะ
รับจ้างทั่วไป
จ้ะก็ใครเขามาจ้างทุนแหพระแหอะไร
อ๋อทำงานเกี่ยวกับ
หลามเบ็ดหลาวอะไรอย่างเงี้ยก็รับจ้าง
แห แห
ที่เบ็ดเตล็ด
เรื่องปลาเรื่องอะไรเนี่ยนะ
จ้า
มีไป
โอ้ยังมีมีอีก
ถอดปลาถอดเก็บปลาอะไรนะ
จ้า
ก็ไปหมด
แล้วไปทอดแหที่ไหนกันนะมันมีน้ำเหรอ
เออ
โต๊ะไม่ได้ทอดคนเขามาให้รับจ้างอ่ะเขามาให้มาจ้างทุนเนี่ยโต๊ะก็ทุนให้เขา
แล้วเขาไปทอด ให้รับ อ๋อที่มันขาดแล้ว
ครับแล้วได้วันละเท่าไหร่ครับ
จ้า มันก็
ครั้งละ ครั้งละเท่าไหร่
100 กว่าบาทใช้จ่ายก็เยอะมันหลายคนโต๊ะก็ให้ทำเบาๆลูกสาวให้ทำเบาๆจ้า
จ้างไป เบาๆลูกหลานไม่ให้ทำแล้ว
ก็ไม่ให้ทำงานหนัก
แล้วลูก
สองคนนี้ก็เขารับจ้างปักผ้า
ผู้หญิงดิ
ตอน ผู้หญิงจ้ะ
รับจ้างปักผ้า
บ้านเอง
บ้านที่ของเราเอง
ที่ไม่มีอาศัยเขาอยู่
ที่ว่ากักเหรอ
มันไม่กลับ
อ๋อที่ญาติกัน
ที่ญาติกันญาติของสามีเขาน่ะ
ที่ญาติกันเหมือนกัน แต่ก็โอเคอยู่กันไปจนชั่วชีวิตนะ
จ้า
โอเคครับ
พักยุงใจ
ครับ
เธอเล่าให้เราฟังว่าเธอไม่เคยย่อท้อต่อบททดสอบที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบให้ เธอละหมาดทำอิบาดะห์และขอดุอาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้มีริสกีและสุขภาพที่แข็งแรง ทางรายการมุสลิมไทม์ร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย จึงได้มอบเงินทุนซะกาตพร้อมผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนและถุงยางชีพให้กับนางฮาวาสุมาลีเพื่อเป็นกำลังใจต่อไป สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนเหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ 02-1846810 081-812-9615 สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประมาททุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ 02-1846810 081-812-9615 วันละหะดีษเป็นเรื่องราวของวิชาการนะครับที่เราจะนำมาฝากกับท่านผู้ชม และวันนี้เช่นเคยครับ เราจะนำมาฝากในเรื่องของการปฏิบัติตน และเรื่องราวอื่นๆ ที่เราจะนำสู่การปฏิบัติได้อย่างถูกต้องในช่วงของวันละหะดีษครับ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ศรัทธาชนทั้งหลายครับ การถือศีลอดที่ผ่านมา จนเรียกว่าเกือบจะครบสมบูรณ์ ถือเป็นเนียมัต ถือเป็นความกรุณา ที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงเชื้อเชิญ บ่าวผู้ศรัทธา และเราในฐานะบ่าวผู้ศรัทธาก็ได้ตอบรับการถือศีลอด อย่างศรัทธามั่น อย่างอิ่มเอิบใจ รอมฎอน กำลังจะจากพวกเราไป และก็ไม่แน่นะครับว่า เรา จะมีโอกาสได้พบ ได้ต้อนรับ ได้สัมผัสกับบรรยากาศของเดือนรอมฎอนกันอีกในปีหน้าอีกหรือไม่ ที่ผ่านมา พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงประทาน เราะห์มัต ใน10วันแรก ทรงประทานมักฟิเราะห์ใน10วันต่อมา และทรงปกป้องให้พ้นจากไฟนรก ใน10วันสุดท้าย เราได้บทสรุป เราได้บทเรียนรอมฎอนกันอย่างมากมายเหลือขนานับ ในวันที่อากาศร้อนจัดที่เราถือศีลอด ก็ขอให้เรานั้นได้จินตนาการสถานที่ยืนของเราในวันกิยามะห์ ที่ดวงอาทิตย์ใกล้กับศีรษะของเราซึ่งมันจะร้อนยิ่งกว่า ในวันที่เราถือศีลอด พร้อมกับความชุ่มฉ่ำของสายฝนที่โปรยปลายลงมา เราก็ควรที่จะ ชุกร ขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮ์ ที่ทำให้การถือศีลอดของเรานั้นได้สะดวกง่ายดาย รายงานหะดีษ จากท่านอบีฮุรอยเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุ กล่าว กาลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันซอมะรอมฎอน อีมานัน วะอิห์ติซาบัน กุฟิรละฮูมาตะกัดดัมมินซัมบิฮ รอวาฮุลบุคอรีวะมุสลิม บุคคลใดใครก็ตาม ที่เขาทำการถือศีลอด ด้วยกับความศรัทธาอย่างมุ่งมั่น เขาถือศีลอดด้วยกับความบริสุทธิ์ใจหวังในการตอบแทนจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์อัลลอฮฺนั้นจะทรง ลบล้างบาปก่อนหน้านั้นให้กับเขาผู้นั้น บันทึกหะดีษโดยบุคอรีและมุสลิม เราจะได้รับรางวัล ก็ต้องด้วยเงื่อนไขของ การศรัทธา ด้วยเงื่อนไขของการถือศีลอดอย่างบริสุทธิ์ใจ เราถือศีลอดกันมาตลอดเดือนรอมฎอน เราตระหนักดีครับว่ามันเป็นความยากลำบาก ศรัทธาชนนั้นได้เรียนรู้ถึงอุปสรรคต่างๆในการดำเนินชีวิต การถือศีลอดนั้นเป็นอิบาดะห์ เป็นการปฏิบัติศาสนกิจที่จะสอนให้เรานั้น รู้จักอดทน อดกลั้น ต่อความทุกข์ยากต่างๆอดทนจากความหิว และอดทนจากความโกรธกริ้ว การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนั้น สอนให้เรารู้จักความเพียร สอนให้เราใช้สติปัญญาอย่างหนักแน่นและไตร่ตรอง ภารกิจต่างๆในเดือนรอมฎอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซิกเกร การอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน การอิอติกาฟที่มัสยิด จะเป็นการขัดเกลาจิตใจ ให้เรานั้นเกิดความนอบน้อมถ่อมตน ยอมจำนนต่อพระผู้สร้าง พี่น้องครับ เราจะกำลังอำลาจากรอมฎอน เรากำลังจะลาจากรอมฎอนพร้อมกับการสัมผัสคืนไลลาตุลกอดที่เราได้สัมผัสมาด้วยกับความงดงาม ด้วยกับความหอมหวานของคืนไลลาตุลกอด ขอให้ ความยำเกรง ตอกย้ำในจิตใจของพวกเราพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ องค์การไว้ว่าอินนัลลอฮะลายุฆอยยิรุมาบิกอมินฮัตตายุฆอยยิรูแท้จริงอัลลอฮ์นั้นจะไม่ทรงเปลี่ยนแปลงกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใด นอกจากว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวของพวกเขาเอง ขอให้การฝึกฝนขอให้การทำอิบาดัตในรอมฎอน เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตัวเราไปสู่สิ่งที่ดีงาม และกระทำความดีอีก11เดือนที่เหลืออยู่ พี่น้องผู้ศรัทธาครับ ถึงแม้ว่าการถือศีลอดฟัรดูจะหมดไป แต่การถือศีลอดสุนัตก็ยังมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอดสุนัตในเดือนชะวาล6วัน การถือศีลอดสุนัตในวันจันทร์และวันพฤหัส และการถือศีลอดในวันอาชูรอ ซึ่งก็มีการถือศีลอดกัน อยู่เรื่อยๆ ตะรอเวียห์จบลงพร้อมการลาจากของรอมฎอน แต่ละหมาดกิยามุลเลน ละหมาดตะฮัจญุด ละหมาดวิเตร ในยามค่ำคืนยังคงกระทำได้ตลอดปี สกาดฟิตรีหมดเวลาลง เรียบร้อยหลังจาก การละหมาดอีดิลฟิตรีจบลง แต่เรายังมีซะกาตวาญิบ เรายังมีการทำซอดะกอฮ์ยาริยะห์ ทำซอดะกอฮ์ในรูปแบบต่างๆกันอีกมากมาย พี่น้องผู้ศรัทธาครับ อย่าให้รอมฎอนหมดไป พร้อมกับเสียงหยุดอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ขอให้เรานั้นได้คงไว้กับการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ในทุกเวลา หลังการละหมาด การประกอบคุณงามความดีสามารถกระทำได้ทุกเวลาอย่างสม่ำเสมอ ขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงประทานการยืนหยัด และความมั่นคงในการทำความดีของเราทั้งในคำพูด และการกระทำของพวกเราด้วย วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 การให้ความร่วมมือกับหน่วยราชการและสำนักจุฬาราชมนตรีในการประกอบศาสนกิจถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ เพราะเป็นการป้องกันและลดจำนวนผู้ติดเชื้อให้น้อยลง ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งในการปฏิบัตินะครับ การสวมหน้ากากอนามัย ใส่ใจการล้างมือ ถือระยะห่าง เดินทางเมื่อจำเป็น เน้นการฉีดวัคซีน เราจะร่วมขอดุอาด้วยกันนะครับ เพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปพร้อมๆกันครับ ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ 02 184 6810 081 812 9615 เมื่อรอมฎอนสิ้นสุดลง อีดิลฟิตรีก็มาเยือน ในโอกาสวันอีดิลฟิตรีเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไร และซะกาตุลฟิตรมีความสำคัญอย่างไร ติดตามได้ในหน้าต่างกท ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับช่วงนี้นะครับเพื่อที่จะพูดคุยกันนะครับในเรื่องราวที่เป็นประโยชน์กับสังคม วันนี้นะครับผมได้รับเกียรตินะครับจากท่านประธานฝ่ายวิชาการการศึกษาและการบริหารกองทุนวะกัฟคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยในช่วงสุดท้ายของรอมฎอนนะครับเพื่อที่จะร่วมพูดคุยกันว่า เอ๊ะในช่วงสุดท้ายนี้นะครับแล้วก็จะถึงวันอีดิลฟิตรีและหลังจากนั้นไปเนี่ยมันควรจะต้องมีอะไรบ้างที่เราควรจะต้องปฏิบัติตอนนี้ท่านดร.วิสุทธิ์บินลาเตะนะฮะอยู่ในระบบซูมกับผมแล้วนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ท่านสมานและก็พี่น้องผู้ชมทุกท่านครับ
ครับ ครับผมฮะอาจารย์ครับเรายังอยู่กันในรอมฎอนนะครับถึงแม้จะเป็นช่วงสุดท้ายก็ตามนะครับแล้วก็จะเข้าสู่วันอีดิลฟิตรีนะครับ อาจารย์ฮะรอมฎอนทั้งเดือนเนี่ยแน่นอนเรามีความสำคัญเราเคยคุยกันมาเป็นระยะแล้วนะครับกับวิทยากรหลายๆท่านด้วยกันนะครับ มาถึงตรงนี้ฮะอาจารย์ครับ ในวันอีดิลฟิตรีเนี่ยนะครับอยากให้อาจารย์ได้ พูดสักนิดหนึ่งว่าเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรทั้งก่อนถึงและในวันนั้นครับอาจารย์
ครับ ก่อนถึงรอมฎอนก่อนถึงวันอีดิลฟิตรี นะครับ
ครับ
เราก็ ควรจะต้อง ใช้เวลาแห่งรอมฎอนให้คุ้มค่าที่สุด นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน10คืนสุดท้าย คือตั้งแต่คืน21ของรอมฎอนเนี่ยนะครับก็หมายความว่า มันเป็น10คืนสุดท้ายแล้วล่ะ นะทั้งนี้ถ้าหากว่ารอมฎอนนั้นมี30วันแต่ปีไหน
ครับ
มี29วันก็ถือก็9วันสุดท้ายของรอมฎอน นะครับเป็นช่วงเวลาที่มีความสำคัญเป็นช่วงเวลาที่
ครับ
เราเชื่อกันว่า ค่ำคืนแห่ง อัลกอดร
ครับ
ไลลาตุลกอดร น่าจะอยู่ใน10คืนนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คืนที่เป็นจำนวนคี่นะครับเช่น21 23 25 27และก็ 29นะครับ
ครับ
ค่ำคืนที่จำนวนที่เหล่านี้เนี่ยน่าจะเป็น ค่ำคืนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานไลลาตุลกอดรมาให้ซึ่งไลลาตุลกอดรเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็น ค่ำคืนที่มีความพิเศษ มากกว่าคืนใดๆทั้งชีวิตของเรานี่เลย
ครับ
นะครับเพราะว่าการทำความดีในค่ำคืนนี้หนึ่งความดีเนี่ยจะเท่ากับมีอานิสงส์มีการตอบแทนจากอัลลอฮ์เนี่ยเท่ากับเราทำมา
ครับ
ถึง 1,000 เดือน ซึ่งถ้านับเป็นเวลาเป็น อายุเป็นปีๆก็ได้มากกว่า83ปี
ครับ
นะครับเมื่อพระองค์ให้เราถึง รอมฎอนนี้แล้วเนี่ยก็ควรจะใช้เวลาเหล่านั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการ ประกอบคุณงามความดีนะครับสร้างสิ่งที่เป็นสาระประโยชน์เป็นแก่นสารให้กับชีวิตของเรา
ครับ
นะครับให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ครับผม
นะพอทำอย่างนี้แล้วเนี่ย ถึงวันอีด
อืม
วันอีดนั้นก็จะมีความหมายสำหรับเรา
อืม
นะครับ เพราะว่าวันอีดเนี่ยเป็นวันซึ่งเป็นเสมือนหนึ่งว่าเป็นมงกุฎที่ครอบลงไปบนรอมฎอน
อืม อ๋อครับ
นะครับ ก็คือหมายความว่านี่เป็นการชูโกตต่ออัลเลาะห์ให้ละเราปฏิบัติศาสนกิจถือศีลอดมาตลอดเดือนใช่ไหมครับ
อืม
แล้วเมื่อทำแล้วมีความตั้งใจทำยอมอดอาหารยอมหิวยอมกระหายยอมเหนื่อยเพื่อใครเพื่ออัลเลาะห์อัลเลาะห์เขาทรงให้
ครับ
วันอีดิลฟิตรีเนี่ยเป็นเสมือนหนึ่ง ให้เราเฉลิมฉลองการประกอบคุณงามความดีนั้นมันเป็นเสมือนหนึ่งมงกุฎที่ครอบลงไป
อืม อืม
นะครับทีนี้ถ้าหากว่ามงกุฎเนี่ยซึ่งมีความสวยงามอย่างยิ่งครอบลงไปบนเรือนร่างที่
ครับ
มันมีความ ขี้ริ้วขี้เหร่
อืม
ก็คงจะไม่สวย
ครับผมฮะ
คงจะไม่สวย ดังนั้นก็ควรจะครอบลงไปบนเรือนร่างที่งดงามเรือนร่างที่งดงามนี้ก็หมายความว่ารอมฎอนที่งดงามนั่นเอง
อืม
อันเกิดจากเป็นรอมฎอนที่เราได้ ละเว้นสิ่งไม่ควรปฏิบัติสิ่งที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลาย และลงมือปฏิบัติสิ่งที่เป็นประโยชน์ผลอย่างแท้จริงเนี่ยนั่นคือรอมฎอนอันงดงามซึ่งคู่ควรกับมงกุฎ
ครับ อืม
อีดิลฟิตรี
ครับ
นะครับ
อืมครับทีนี้พอถึงวันอีดิลฟิตรีจริงๆหรือก่อนที่จะถึงเนี่ยอาจารย์เท่าที่ผมทราบมันจะมี
ครับ
มันจะผูกกับเรื่องซะกาตุลฟิตรด้วยนะครับแล้วก็จะผูกถึงเรื่องความผูกพันกับญาติพี่น้องนะอยากให้อาจารย์ขยายความตรงนี้สักนิดนึงครับ
ครับ คือซะกาตฟิตรีเนี่ย เป็นซะกาตที่ทุกคนนะครับที่เป็นมุสลิมจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชาย จะเป็นคนสติสัมปชัญญะดีหรือเป็นคนวิกลจริตเนี่ยหากยังมีชีวิตอยู่
อืม
จนกระทั่งถึงวันอีดิลฟิตรีเนี่ย เราจะต้องมีการจ่ายซะกาตฟิตรอห์
อืม
นะครับซะกาตฟิตรอห์ก็จะเป็นการ จ่ายเป็นอาหารซึ่งเป็นอาหารหลักของพื้นถิ่นใดเนี่ยก็เอาอาหารหลักของพื้นถิ่นนั้น
อืม
มา เป็นซะกาตฟิตรอห์
ครับ
นะครับคนละ1 ธนา
อืม
จะเป็นข้าวสารก็เรียกว่าคนละ1 ธนา
ครับ
1 ธนานี่ พอเทียบออกมาเป็นกิโลกรัมก็ได้ 2.7 กิโลกรัม
อืม ครับ
นะครับ 2.7 กิโลกรัมต่อ1คนเนี่ย
อ๋อฮะแต่ถ้าหากว่าเราต้องการให้มากกว่าก็ได้ใช่ไหมครับอาจารย์ ครับ
กินข้าวสารประเภทแพง
อืม
นะกินข้าวหอมมะลิอย่างดีเนี่ย ท่านก็ต้อง จ่ายข้าวหอมมะลิอย่างดีนั่นแหละครับ
อืม
เป็นซะกาตฟิตรอ
ครับ
นะเป็นซะกาตฟิตรอแต่เราถือว่าคนที่ไม่จ่ายซะกาตฟิตรอเนี่ย จนกระทั่งล่วงเลยเวลาไปแล้วคือเวลามันจะสิ้นสุดแค่
เออ
ละหมาดอีดิลฟิตรีนะฮะ
อืม
วันอีดิลฟิตรีจะมีการละหมาดร่วมกัน
ครับ
ใช่ไหมครับพอละหมาดอีดิลฟิตรีเนี่ยคุณต้อง จ่ายซะกาตฟิตรอเนี่ยให้สำเร็จเสร็จสิ้นลงไปที่จริงมันก็เริ่มจ่ายได้ตั้งแต่ต้นรอมฎอนนะถ้าจะสมา
อ๋อ อืม ครับ
ตั้งแต่วันที่1รอมฎอนเนี่ยก็สามารถจ่ายได้แล้วล่ะ
อ๋อฮะ
นะแต่ส่วนใหญ่เราจะไม่จ่ายเวลานั้นส่วนใหญ่เราจะมาจ่ายเอาเมื่อใกล้ๆจะสิ้นสุดรอมฎอน
อืม ครับ
เพราะว่าเราถือว่าถ้าเรามาจ่ายในตอนนี้ตอนสิ้นสุดรอมฎอนเนี่ยใช่ไหมครับ
ครับ
ในช่วง10 วันสุดท้ายเป็นช่วงเวลาพิเศษมากใช่ไหมครับอยากจะทำความดีในช่วงนี้แหละจะได้ผลบุญอานิสงส์ที่เพิ่มพูน
อืม ครับ อืม
มากกว่า ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็จะใช้เวลาช่วงนี้
อืม
นะจ่ายซะกาตฟิตรอกัน เราถือว่าคนที่ไม่จ่าย ศีลอดของเขาที่ถือมาทั้งเดือน
เป็นไงครับ
จะไม่มีผลให้อัลลอฮ์ทรงรับไว้พิจารณา
อืมโอ้โฮ
จะทรงปล่อยไปเลยครับ
ครับครับโอ้ครับ
ศีลอดนั้นไม่ว่าคุณจะทำถูกต้อง
อืม
นะแต่ว่า ก็แค่เพียงการจ่ายอาหารแค่น้ำหนัก 2.7 กิโลกรัมให้แก่ คนยากจนหรือจ่ายตามระบบ
อืม
มันมัสยิดใดมีระบบเราก็ควรจะไปจ่ายตามระบบของมัสยิดเนี่ยนะครับ
อืม
คุณยังไม่ยอมจ่ายเลยแต่อย่างนั้นไอ้ที่คุณทำมาทั้งหมดเนี่ยมันก็คงจะหาความสุจริตหาความจริงใจไม่ได้
ครับ โอ้ครับผมครับ
ดังนั้นเนี่ยเราจะไม่พิจารณาศีลอดของคนที่ไม่ยอมจ่ายซะกาต และจะทรงพิจารณาเมื่อเราจ่ายซะกาตฟิตรอเสร็จสิ้นแล้วเท่านั้น
ครับผมอาจารย์พูดเนี่ยดูเหมือนว่ามันเล็กน้อยเหลือเกิน 2.7 กิโลเท่านั้นเองแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีผลมหาศาลเลยถ้าหากว่าตั้งใจที่จะไม่จ่ายนะครับมันก็จะเป็นผลพวงทำให้ถึงการถือศีลอดของเรานั้นถือว่าล้มเหลวไปด้วยนะตามที่อาจารย์ได้พูดเนี่ยนะครับ
เหลวไปด้วย
ครับผม
ครับแม้ว่ามันจะ
ฮะ
ไม่มาก
อืม
นะครับในแง่ปริมาณแต่มันมีค่ามากในแง่ความหมาย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ผู้ให้ก็จะได้ผลอานิสงส์ของการถือศีลอดที่สมบูรณ์
ครับ
ส่วนผู้รับเนี่ย นะครับก็เขาไม่ได้รับคนเดียวอาจจะมีคนอื่นๆเอาไปให้เขาด้วยคนละ 2.7 กิโล
ครับ
ใช่ไหมครับ
อืม
ก็กลายเป็นว่าเขามีอาหารการกินที่พอเพียงเลี้ยงครอบครัวอย่างน้อยที่สุดก็ในวันอีดิลฟิตรีเนี่ย
ครับ
เขาก็ไม่ต้อง ลำบากในการที่จะหาข้าวสารประทังชีวิต
ครับผมเอา
ซึ่งคนแบบนี้นับวัน นะครับในยุคเศรษฐกิจตกสะเก็ดเนี่ยผมคิดว่าเราก็จะพบคนแบบนี้มากขึ้นนะครับนั้นการที่
ครับ
อิสลามกำหนดให้มุสลิมที่ถือศีลอดจะต้องปฏิบัติซะกาตฟิตรอเนี่ยถือเป็นการสร้างความสัมพันธ์
อืม
อันดีนะฮะระหว่างคนในชุมชน
ครับครับผมเอาละครับอาจารย์ฮะในช่วงสุดท้ายก็ใกล้วันอีดิลฟิตรีนะฮะเข้ามาแล้วอยากให้อาจารย์ได้ ได้ให้พรนะครับหรือว่าจะเป็นการฝากแง่คิดนะในช่วงของวันอีดิลฟิตรีนะฮะกับ พี่น้องผู้ชมรายการในช่วงนี้ฮะอาจารย์ครับ
ครับ อีดิลฟิตรีปีนี้เนี่ย นะครับเราต่างก็ผ่าน ความยุ่งยากช่วงของโควิดนะครับกันมา 2-3 ปี นะครับ ก็ขอให้พี่น้อง ได้วิงวอนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้ พวกเราทุกคนเนี่ยได้ปลอดภัยจากโรคาพยาธิต่างๆนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรง สุขภาพกายที่แข็งแรงสุขภาพใจที่สมบูรณ์ด้วยการมีมานความศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับรวมทั้งขอให้ประเทศไทยของเราเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปสู่ความเป็นประเทศที่ มีความ ผาสุกมีความร่มเย็นมีความสมานสามัคคีมีความเป็นธรรม ให้กับคนทุกคนในประเทศนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์ วันอีดิลฟิตรีเนี่ย ก็จะเป็นวันที่เราสามารถแสดงความรักความสมานฉันท์ทั้งต่อคนในครอบครัวของเราญาติมิตรเพื่อนฝูงและรวมทั้งพี่น้องที่ไม่ใช่มุสลิมที่เขาอยู่ร่วมกับเราเนี่ยเราก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ
ครับผมครับเอาละครับวันนี้นะฮะทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านดร.วิสุทธิ์บินลาเต้เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มาให้ข้อมูลนะฮะแล้วก็ข้อคิดดีๆกับเราในรายการครับต้องขอขอบคุณมากนะครับสลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ท่านผู้ชมครับในช่วงนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ เราจะเห็นได้ว่าความสำคัญของวันอีดิลฟิตรีหลังจากที่เราได้ถือศีลอดกันมาเป็นระยะเวลา1เดือนแล้วมีความสำคัญอย่างไรนะครับและเราควรจะต้องปฏิบัติอย่างไร สิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายจะต้องพบจะต้องเจอกันทุกคนนะที่เป็นมุสลิมและยังมีชีวิตอยู่จนถึงวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าลืมนะครับในเรื่องของซะกาตุลฟิตร เอาละครับในช่วงของเดือนรอมฎอนนี้ผมขอดุอาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้การงานของเราทุกคนนั้นนะครับได้รับ ผลตอบแทนที่ดีและได้รับความโปรดปรานจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ในสังคมทุกวันนี้ถ้าหากว่ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันต่างคนต่างไม่ยอมกันก็จะเป็นปัญหาแต่ถ้าหากว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสงบนิ่งและหยุดเสียเหตุการณ์ต่างๆก็คงจะสงบด้วยดี ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า บุคคลใดที่สงบนิ่งไม่ตอบโต้ คือผู้ประสบความสำเร็จบันทึกโดยบุคอรี
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد، والقلوب تذوب كأن الليل عيد.